ครับ บ้านริมเขื่อน เรือนพญาฟิชชิ่งปาร์ค บึงโขงหลง อยู่ติดกับฝายน้ำล้นบึงโขงหลง จุดนัดพบ ชาวบ้านเขาก็เรียกว่าเขื่อน ขณะนี้น้ำล้นเขื่อนสำหรับวันนี้วันที่ 15 กันยายน 2567 ระดับน้ำลดลงแล้วครับ ลดลง เพราะน้ำเป็นน้ำฝนรอระบายครับก็ระบายลงท้องไร่ท้องนาลงคลองน้ำเมา โดยเริ่มผ่านจากคลองปางง่ายไปร่วมกับคลองน้ำเมาไปทางเซกาครับ น้ำลดลง ได้ปลาหรือยัง
ครับผม
ฮะ
ปลาลูกปลาสูตรครับผม
โอ้ปลาสูตรอันนี้ปลาช่อนปลาคอแม่นบ่
ปลาขอปลาช่อน
ปลาช่อน
ปลาขอปลาช่อน
ว่า
นี่ปลา
เรียกชั้นในหน่อยก็ปลาช่อน
ปลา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 
ปลาหยัง
เรียก
ปลา
ขึ้นบ้านก็ปลาขอ
โอ้ยปลายังวะเอิ้นบ่ออก
นี่เนี่ยปลาหยัง
ฮะ
ปลายังเนาะ
น้องปลาเข็ง
ปลาเข็งปลาเข็ง
น้อง
น้องปลาเข็ง
ปลาหมอ
ปลากา
น้องปลาหมอปลากาปลากาโอเคโอเค
ปลากา เออนึกชื่อไม่ออก
ครับหาปลาได้ปลา
ปลากาน้องปลาหมอ
เหมือนเดิมระดับน้ำลดลงปลาก็ยังได้เหมือนเดิมครับโอเค